ค่ะวันนี้พี่นิด Channel มาแล้วนะคะ
ซื้อ
วันนี้นะคะพี่นิดนิตยากรโสภานะคะพี่เป็นคนขอนแก่นเลยจ้าพี่น้องอ่าวันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปนะคะ
ซื้อตั๋วยังรายการแล้ว
ในขณะที่อยู่บ้านนี่ค่ะ รีวิวของเล่นของน้องเฟสกับน้องวินกันนะคะ
อันนี้คือเรื่องอะไร
อ่า ก็ไปซื้ออันนี้มากันมันเป็นรถเป็นไข่อะไข่กลมๆนะคะ เราก็เลยอัดคลิปนี่ค่ะพี่น้องนะคะลง YouTube กันยิ้มก่อน
ของแฟนนี่ก็มอไซค์
ไหนของเล่นมีอะไรบ้างไหนไปเอาตรงนู้นมานะก็มีหลายอย่างเลย
ของเล่นก็มีทั่วเต็มบ้านเลย
หยิบมา
เนี่ยมีรถรถคันใหญ่นี่
นี่ค่ะ ดูดูรถคันนี้นะคะ สวยไหมคน เอามา
สวยมากเลยซื้อมาอะไรไม่รู้
เอาคันอื่นมาเลยนะคะนี่แหละ อยู่บ้านเลี้ยงลูกแบบนี้เราก็
อันเนี้ยก็ไปซื้อจากตลาดอะไรไม่รู้
สามารถเหมือนกับเราเล่นใช้ชีวิตปกตินะคะ แล้วก็อัดคลิปนะคะ นี่แหละพี่ก็จะอัดคลิปลง YouTube
อย่างอย่างว่าอันเนี้ย
นี่ก็คือรถเด็กน้อย จริงๆเมื่อ
อันนี้ก็รถคันนี้ก็สวยเหมือนกัน
ทำแล้วก็จะอัดคลิปไปเรื่อยๆนะทุกคนมันหลายอย่าง
คันนี้ก็เหมือนกัน
นี่สำหรับใครที่อยากจะทำคลิปลง YouTube เราก็สามารถรีวิวนะคะ
มีสองอย่าง
รีวิวตามในสิ่งที่ตัวเองต้องมีนะคะก็เป็นรถแบบเนี้ยของเล่นจริงๆแล้วเชื่อหรือไม่ว่าของเล่นเนี่ยนะคะ เราเคยเอาไปขายตลาดนัดได้หลายรอบได้เงินเยอะมากนะคะ
เพราะว่ามันเยอะ
เนี่ย ถ้าสมมติว่าทุกคนไม่ไม่ได้ใช้ของเล่นพวกนี้แล้ว หรือไม่ได้เล่นแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถ
เนี่ย อย่างรถคันนี้มันโคตรแขใหญ่เลย
ครับ
เนี่ยคันนี้ด้วยคันนี้ก็ได้
ทุกคนก็ ลองเอาของเล่นนิดๆหน่อยๆเนี่ย ที่เราไม่ใช้แล้วลองมาไลฟ์สดขายใน Facebook ดูค่ะนะ ลองทำต่อเนื่องนานๆ ดูอาจจะทำให้เรามีรายได้มากขึ้นก็ได้นะคะสำหรับของน้องเฟสค่ะนะคะซื้อกล่องดินสอให้เขาแล้วก็ที่ระบายสีไว้เรียนหนังสือนะคะเปิดมาพี่น้องเราเปิดลงอ่านี่แหละ เราอยู่บ้านนะคะ ก็สามารถรีวิวง่ายๆรีวิวของเล่น บ้านเราก็จะเป็นมีตุ๊กตามีของ จ้าใส่มาร์คนะคะ
ก็ซื้อมาจาก
เป็นเป็นของเล่นเป็นหลายครั้งเลยพี่น้องเห็นปะ
ห้าง ก็ชอบมัน
เสือ
เสือเสือก็เป็น
มือมือมือนึงนะนี่แหละนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบอกรักเขานะคะ ขอบคุณตุ๊กตาน่ารักนะ ขอบคุณของเล่นน่ารักนะ แล้วคุณขอบคุณแล้วคุณก็เอาเขาไปขายค่ะ บอกเลยว่าขายดีมากๆนะคะ บอกเขาว่าช่วยเราเลยนะ ช่วยให้เรามีรายได้ ช่วยให้เรามีขายดิบขายดี ขอบคุณตุ๊กตา ขอบคุณของเล่นนะ ที่เธอมาช่วยให้เรารีวิวนะทำคลิปสร้างรายได้ในช่อง YouTube ได้อะไรเงี้ยนะคะ เหมือนเขามีสิ่งที่แบบเขาช่วยเราทำงานนะคะ แล้วเราก็ทำคลิปออกมาแต่ละวันได้ขอบคุณลูกนะแม่รักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณกัลยาณมิตรนะคะ ที่มากดติดตามมาสนับสนุนให้นะคะ ก็รู้สึกขอบคุณทุกอย่าง มันจะทำให้เราสบายใจมีความสุขนะคะ แล้ว ก็ พลอยพลอยทำให้คนที่เขามาติดตามเรามีความสุขไปด้วยอะไรแบบนี้ค่ะนะคะสำหรับเราก็มีแต่รอยยิ้มนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆให้แล้วกันนะคะ <laughs> ไปแล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย